บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับการจัดงานปาร์ตี้ของเราค่ำคืนนี้นะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคนก็บอกได้เลยว่าจะมีความสุขมากเลยนะครับเดี๋ยวพี่ดิวจะทำคลิป Q a A นะครับที่สัมภาษณ์นะครับทุกคนอ่ะสัมภาษณ์คนแรกก่อนแล้วกันเลนหรอรู้สึกยังไงบ้างครับที่คุณดิวธีรพัฒน์ได้จัดงานมิงครั้งนี้กับพนักงานแล้วก็เซอร์เวตกันครับรู้อ่ะให้บอกความรู้สึกว่าคุณดิวเป็นคนนิสัยยังไง ใส่คุณดีเป็นคนเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แต่ดีเทนเนอร์เอาไม่ค่อยชาร์โบนัสได้ทุกปีไหมได้ทุกปีค่ะปริมทุกปีฉค่ะฉ่ำทุกปีค่ะปีนี้ก็ต้องรอนะครับปีนี้ก็รอคืนนี้เลยหวังว่าจะฉ่ำกว่าเดิมฉ่ำเลยเห็นไหมลูกน้องพี่ดิวพนักงานน่ารักนะครับแล้วก็ทีมนี้นะครับเดี๋ยวพี่ดิวขอสัมภาษณ์นะอันนี้พวกหนูเป็นพัฒนาใครเป็นพัรนาอยกางเือขึ้น นี่ครับทุกคนหลายคนบอกว่าพนักงานประจําจะมีโบนัสกันไหมส่วนมากจะไม่ได้โบนัสกันใช่ไหมลูกส่วนมากถ้าคนเป็นพนักงานพัทม์หรือพนักงานรายวันจะไม่มีโบนัสแต่พี่ดิวมีให้ทุกคนจ้าอันนี้คือสัมพันณ์หลังกล้องนะครับรู้สึกยังไงหนูเคยได้โบนัสไหมหนูรู้จักคาว่าโบนัสไหมรู้จักค่ะแต่ไม่เคยได้ไม่เคยได้โบนัสอ่ะหนูเคยได้โบนัสไหมไม่เคยจริงเหรออายุเท่าไหร่กันยี่สิบห้ายี่สิบห้าหนูอายุเจ็ด อ่าแนะนำตัวชื่อเล่นน่ะชื่อสาน้องสาอายุยี่สิบเจ็ดไม่เคยได้โบนัสใช่ไหมคะอ่ะคนนี้น้องบาน้องบ่น้องบาอายุยี่ิห้าห้าไม่เคยได้โบนัสเลยแล้วรู้สึกตื่นเต้นไหมวันเนี้ยที่แบบว่าพี่ดิวโพสบอกว่าจะจะมีโบนัสให้ทุกคนเต้นมาค่ะเลิศมาอ่าเคยได้โบนัสไหมคะไม่เคยได้เลยเคยทำเคยผ่านงานมากี่งานแล้ว หลายงานแล้วแต่มาจบที่ที่นี่ก็เป็นพัฒน์ไทม์พี่ดิวก่อนยังไม่ได้บรรจุใช่ไหมคะแต่ไม่เคยได้โบนัสเลย <c oughs> ตื่นเต้นไหมคะ <c oughs> เออเลิศดาอะ <c oughs> น้องคอนนี้ <c oughs> เคยได้โบนัสไหมคะ <c oughs> แล้วรู้สึกยังไงกับการที่บอกว่าเฮ <c oughs> ้ยจะต้องมีโบนัสขึ้นมาในวันนี้ที่พี่ดิวจะมอบให้รู้สึกยังไงคะรู้สึกดีใจค่ะพี่ดิวใจดีไหมอยู่อยู่กับบริษัทพี่ดิวใจดีค่ะเขี้ยวเข็นไหมโลกไม่พี่ดิวเหมือนเข้าบริษัทมาจุกจิกหนูไหมไม่ค่ะอ่า คนตอบไปทุกคนเอาตรงๆนะทำไมพนักง,งานมีแต่คนส,สวยๆนะเอออะหนูเคยได้โบนัสไหมลูกไม่โอยลงมิสแกนได้แล้วเนี่ยคนนี้คนนี้หน่วยการดีหนูชื่ออะไรคะชื่อพิชายอายุ17 17ปีนะครับน่าจะเป็นโบนัสก้อนแรกในชีวิตแล้วก็เก็บในความสมใจนะลูกซโซโค่าอ่ะแล้วหนูล่ะคะเคยได้โบนัสไหมคะ ถ้าวันเนียต้องแลกกับการว่ายน้ำแล้วตกสะแล้วได้โบนัสหนูจะเอาไหมคะเอาไหมหนูว่าเราไม่เอาหนูว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวใส่ชูชีพอ๊ยจะแสดงว่าทุกคนไม่เคยได้โบนัสเลยได้โบนัสเคยได้โบนัสไหมคะไม่ค่ะไม่เคยเลยแบบสมมติสิ้นปีทํางานอย่างงี้เจ้านายให้ไหมมันก็ต้องดูกับการที่ว่า เราทํางานนานหรือไม่นานหรือไม่สําหรับพี่ดิวไม่ไม่เกี่ยวนะพี่ดิวคิดว่าถ้าใครมาทํางานในองค์กรก็คือว่าถ้าสมมติเขาซัพพอร์ตเราเขาหนุนหลังเราอ่ะต่อให้พี่จะขาดทุนหรือกําไรพี่ก็ต้องให้ทุกปีสําหรับพี่ดิวนะในมุมของพี่นะครับวันนี้ดีใจไหมคะดีใจค่ะชิวชีพรอเลยนะจ๊ะอ่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ให้พี่ดิวกี่เปอร์เซ็นต์อารดยังเหลือคนหนึ่งอ่าเหลือคนไหน คนไหนเอามาไหมอ่หนูเคยได้โบนัสไหมลูกไ,ไ,ไม่เคยได้ไม่เคยได้ au, แล้วแล้วเห็น <ๆ S 1> <He seen S 2> พี่ดิวโพสในแบบโซเชียลไหมว่าแบบพี่จะให้โบนัสพนักงานพี่ดิวแล้วหนูก็คือคนหนึ่งที่เป็นพนักงานพี่ดิวแล้วทุกทุกคนที่ทํางานอยู่กับพี่ดิวตอนเนี้นจะได้โบนัสทุกคนในวันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมคะกับคำว่าโบน,นัสรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะติดตามพี่ดิวนานยังมีใครเคยรู้จักไหมว่าแบบได้มาทํางานโรงงานพี่ดิวอ่ะ เพราะว่าพี่จะให้คนนึงสั่งการไปใช่ไหมแล้วพวกหนูมาหนูค่อยรู้ว่าเป็นโรงงานพี่ดิวใช่ไหมเลิศม,มากแสดงว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นพี่ดิว <c oughs> จริงเหรอ <c oughs> เลิศดาแก๊งนี้ตั้งชื่อแก๊งให้หน่อยครับทุกคนแก๊งอะไรครับ <c oughs> โอ้โหแก๊งเนีย ตอนนี้เราพิกัดอยู่ที่พัทยานะครับหลังจากนี้นะครับเพื่อได้โบนัสเสร็จแล้วเราก็จะพาส,สาวๆไปอยู่ที่ Walking Street s t ต e e t นะครับเพื่อไปหาอะไรได้เสริมเอ็นจอยนะลกูกไม่ต้องนั่งเก่งกันกินได้เลยเดี๋ยววันนี้พี่ดิวแบบเดี๋ยวขอไมม์เป็นพิธีกรแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะลกูกนะครับ <c oughs> แล้วก็ถ้าพี่ดิวให้โบนัสใครมีติกตต๊กตรงติก๊กตกหนูก็ไปไปเปิดโบนัสนะลูกนะทำชงทำช่องกันนะลูกนะจะได้เติบโตนะคะ สวยๆเลิศๆค่ะมาริคริสต์มาสครับแต่โบนัสเราจะแจกตอนตีห้าห้าสิบเนาะเออขอบคุณครับนี่แหละครับความน่ารักของพี่ดิวนะครับก็เป็นคนขี้เล่นเซลลเด็กๆนี่ครับอันนี้ก็เป็นพี่สาวพี่อินนะครับพี่มุกนะครับพี่มุกอยากบอกอะไรกับน้องในปีนี้กับน้องดิวใช่ไหมใช่ สแสดงความยินดีกับทีมทีมไข่มกที่แบบว่าเกินความคาดหมายช่างดครับขอบคุณคับขอบคุณมากเลยนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ถ่ายลงถ่ายรูปกันอยู่นะครับส่วนเด็กๆคนนี้นะครับเอ๊มีเด็กคนนี้ด้วยถ่ายรูปถ่ายรูปกันนะครับทุกคน,น,นอย่างดองเปิลอย่างก็เป็นพนักงานใหม่พี่ดิวนะครับก็เพิ่งมาทํางานก็ได้ประมาณเดือนครับ แปดเดือนแล้วก็ถือว่านานรู้สึกยังไงกับการมิ팅วันนี้โลกเอาเอาความแบบความรู้สึกความรู้สึกที่แบบว่าอยู่กับพี่ดีมาแปเดือนรู้สึกกระทันหันทำทุกอย่างต้องกระชับกระเชงต้องไวใช่ครับก็เอนจอยภาพเมมโมรี่สุดท้ายของปีก่อนที่จะเริ่มงานในปีใหม่แล้ใช่ครับปังปังปังปแล้วน้องเบียร์ล่ะน้องเบียร์อยู่กับพ่อมานานน้องเบียร์เก่งเลย อย่าพูดแค่ว่าอยู่ในใจทุกอย่างใช่ทุกอย่างอยู่ในใจ <laughs> เออ,อายกล้องท่าไปดูไม่น่ารักอยู่ไม่นานขนาดนี้เออขอบคุณค่ะนี่ครับ <laughs> ทุกคน <laughs> เป็นงานที่แบบวีมีข้างบนด้วยนี่ข้างล่างเขาก็แบบเอนจอยกันซันต้าส่งเสียนหน่อยค่ะซันต้าคนนี้คะ่ Santa, คะซันต้า่ะชาลีกินหน่อยคะ่ะ คงทำคุ้นค่ะทุกคนข้างบนครับนี่นี่ครับดเดบิอาเป็นไงเแบ,บ็พอ่อเอริดเราเอาตรงๆความรู้สึกความรู้สึกที่ได้มางานเลี้ยงริษัทอีกรอบหนึ่งเป็นไงลกูกดีใจมากมากเลยคะ่ะตื่นเต้นตืนต่นเต้นมากๆเลยคะ่ะอยากอยากวอวยพรอะไรให้พอ่อขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง กิภไพศาลจงเจริญร้อยล้านพันล้านค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ลูกชายลูกชายอยากบอกอยากอวยพรอ,อะไรให้พี่ดิวพี่ดิวอ,อันนี้เด็กตั้นพี่ดิวนะครับอายุ14ปี 10, 15แล้วรัอ๋อ16 16ปีนี่ครัให้ดูบรรยากาศภายในห้องอูยังไม่หมด นี่ครับอันนี้แม่บ้าน,นแม่บ้านพี่ดิวแม่บ้านกลายเป็นสาวส,สวยวันนี้วันนี้มาในลุกอะไรครับกวางน้อยนะครับเอา้าทุกคนเชื่อป่ะคนนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับคนนี้ก็เป็นตัวตั้งตัวตีแล้วก็เป็นจุดกําเนิดของดิวธีรพัฒน์นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนแรกๆที่ถ่ายคลิปให้พี่ดิวนะครับน้องจีนะครับหลายคนรู้จักพี่จีรู้จักพี่จีจีอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้องเก๋นะครับบริการของพี่ดโว ห้องนอนเลิศนะลูกเลิศปะกี่คะแนนห้องนอนห้องน้ก่ทุกคนดูห้องน้ำห้องน้ำเหมือนห้องนอนเลยจีนี่ครับทุกคนนี่แบบนี้เลยพี่ดิวถึงบอกว่าเจ้านายอยู่แบบไหนลูกน้องต้องอยู่แบบนั้นนะครับนี่ครับก็เป็นกําลังใจให้กับทุกทุกคนที่แบบ ติดตามพี่ดิวแล้วก็อุดหนุนคิมไข่มุกมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับจนวันนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้รวยมากอาจจะไม่ได้มีมากแต่ก็แบบว่าซัพพอร์ตลูกน้องซัพพอร์ตคนที่ซัพพอร์ตเราเต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าคิมไข่มุกมากถ้าไม่มีลูกค้าก็คงไม่มีพี่ดิวในวันนี้นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งชิลนะครับชมวิวข้างล่างวิวข้างล่างสวยมากทุกคน ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขเอนจอยไปด้วยกันนะครับนี่ mm hmm. เห็นไหม mm hmm. เดี๋ยวเราจะมี mm hmm. พงมีเพลงงานมีติ้งกันในวันนี้นะครับทุกคน mm hmm. สวยมากนะครับแฮปปี mm ้ hmm. <Happy. S 1> กันไปว้าว <Wow. S 1> สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ mm hmm. แล้วก็สุขสันวันปีใหม่นะครับ mm hmm. ถ้าตัวใหญ่แล้วก็ขอให้ตัวใหญ่ขึ้นข,นขนยิ่งยิ่ง,งขึ้นไปนะครับ mm hmm. ถ้ามีความดันก็ขอให้ความดันสูงๆนะคะาาคเมนูในวันนี้ทุกคนอู้นี่ครัถ้าไม่พอสั่งใหม่เพิ่มนะสั่งถ้าไม่พอเพิ่มอย่าง้มาอุปกรณ์ทำาคงทำครัวพร้อมนะครับมาเดี๋ยวน้องดิวเออวยพรให้ วันนี้นะครับนี้ก็แม่พี่นะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะมาก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินนะครับเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปูรวยแม่ไปอยู่านอ่าปีนี้มาเท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบสองแล้วทุกคนเฮงเฮงปังปังครับม้าเเป็นฟิลครอบครัวบริษัทพี่ดิวอะเป็นฟิลแบบครอบครัวน่ารักน่ารักแต่ห้ามยืมเงินกันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหา ป็นฟิลแบบครอบครัวน่ารักน่ารักนี่ครับทุกคนอขอให้น้องนีน่านะครับแล้วก็แต่ยังไม่ได้ชื่อตายตัวทุกคนได้ลูกสาวนะครับลูกสาวจะคลอดเดือนประมาณกุมภาพันธ์นะครับก็ขอให้ลีนา่าขอให้แอรีรวมีความสุขมากเลยออขอให้มุมีมีความสุขมากๆเลยนี่ค่ะปีนี้อันนี้อันนี้คุณพ่อน้องแอรีรวนะทุกคนหลายคนยังไม่รู้นะครับบรรยากาศบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปพบปะอ่อคุณดารานอนห้องไหนครับข,ข้างบนอ่าทุกคนนี่ห้องนอนพนักง,งานพี่เดียวแต่ละห้องกลางคืนสวยแบบโปรสตี้มินิมอลนี่ครับนี่ครับพนักง,งานตอนนี้ทำอะไรลูกอันนี้คืออู้อันนี้ห้องเกะนะห้องเกะห้องคาราโอเกะครับ นี่ร้องคาราโอเกะอู้มีย่างปลาหมึกด้วยทุกคนย่างเนื้อย่างปลาหมึกนะครับนี่ที่นี่มีย่างเนื้อย่างปลาหมึกด้วยอันนเ้อูท้ที่สุดที่สุดขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะคะปังปังค่ะ